สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนไขข้อข้องใจ ทุกปัญหาลงทะเบียนสถานะไหนแก้ปัญหาอย่างไร ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับเปิดลงทะเบียนวันแรกก็มีผู้ที่ลงทะเบียนผิดพลาดนะครับหรือลงไม่สำเร็จทั้งหมด 400,000 กว่ารายนะครับ จากผู้ที่ลงทะเบียนเกือบๆ6ล้านรายในวันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมปัญหาเกี่ยวกับการลงทะเบียนทั้งหลายนะครับแล้วก็จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละปัญหานะครับว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับนี่นะครับบางท่านลงทะเบียนแล้วขึ้นเครื่องหมายแบบนี้นะครับท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เนื่องจากท่านอยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งนี้ท่านจะได้รับวงเงินช่วยเหลือตลอดระยะเวลาโครงการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกๆวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปถ้าใครเจอเครื่องหมายแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับควรจะดีใจด้วยซ้ำเพราะว่าระบบเขายืนยันนะครับว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับเพราะฉะนั้นท่านเตรียมรับเงินในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 ได้เลยนะครับเมื่อถึงวันนั้นแล้วจะมีเงินเข้ามาในบัตรนะครับแล้วท่านก็สามารถนำบัตรไปใช้จ่ายซื้อสินค้าได้เลยนะครับโดยเงินที่จะเข้านะครับจะมี 675 บาทกับ 700 บาทนะครับแล้วแต่ว่าท่านเป็นบัตรคนจนกลุ่มไหนนะครับสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับถ้าท่านลงทะเบียนแล้วขึ้นเครื่องหมายแบบนี้นะครับเครื่องหมายตกใจแต่ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เนื่องจากท่านอยู่ในกลุ่มผู้ลงทะเบียนสำเร็จในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันและผ่านการยืนยันตัวตนเปิดใช้ G Wallet ภายในวันที่ 27 มกราคม 64 ทั้งนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.เราชนะ.com ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปกลุ่มนี้ไม่เหมือนกลุ่มเมื่อกี้นะครับกลุ่มเมื่อกี้ถ้าบอกว่า ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะท่านอยู่ในกลุ่มบัตรคนจนอันนั้นเขาเฮนะครับเขาได้เงินแน่ๆนะครับมาตรการเราชนะแต่ถ้าเขาบอกว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้ลงทะเบียนสำเร็จในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน อันนี้ท่านยังต้องลุ้นอยู่นะครับยังมีการบ้านอยู่ว่าท่านจะได้รับเงินหรือไม่นะครับโดยไทม์ไลน์ของท่านนะครับก็คือ ท่านจะต้องมาตรวจสอบสิทธิ์ของท่านในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับที่เว็บไซต์ www.เราชนะ.com นี้นะครับว่าท่านจะได้รับเงิน 7,000 หรือไม่นะครับถ้าท่านมีสิทธิ์นะครับท่านก็ไปยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครขึ้นเครื่องหมายนี้ยังต้องลุ้นอยู่นะครับแต่อย่างน้อยท่านก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับเคยลงทะเบียนคนละครึ่งแต่ไม่สำเร็จลงเราชนะรอบนี้ก็ไม่ได้ทำอย่างไรตอบปัญหานี้นะครับกระทรวงการคลังระบุว่า กระทรวงการคลังจะยึดเอาระบบฐานข้อมูลของคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ที่ได้รับการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 27 มกราคม 2564 นั่นหมายความว่าต่อให้ท่านเคยลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วไม่สำเร็จ แต่เคยมีการดาวน์โหลดแอปเป่าตังและยืนยันตัวตนในแอปเป่าตังก็คือเคยถ่ายรูปหน้าตัวเอง หรือไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทย ท่านก็จะตกไปอยู่ในกลุ่มที่รัฐบาลมีฐานข้อมูล ดังนั้นขอแนะนำให้ท่านให้รอจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราชนะ .com เพื่อเช็คสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะหรือไม่ กลุ่มนี้จริงๆน่าสงสารนะครับ เป็นกลุ่มที่แบบว่าอยู่ครึ่งๆกลางๆนะครับ ตอนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็ลงไม่สำเร็จ หรือลงเราเที่ยวด้วยกันก็ไม่สำเร็จ แต่ไอตอนที่เข้าใช้เป๋าตังนะครับ ไปโหลดแอปเป๋าตังมา แล้วก็ยืนยันตัวตนในแอป ตอนยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะครับ ดันสำเร็จนะครับ ก็เลยเป็นกลุ่มที่อยู่ตรงครึ่งๆกลางๆนะครับ จะเป็นกลุ่มคนละครึ่งก็ไม่ใช่จะเป็นกลุ่มเราเที่ยวก็ไม่ใช่ แล้วก็เป็นกลุ่มเป๋าตังก็ไม่ใช่อีก คืออยู่ในกลุ่มเป๋าตังนะครับ แต่อยู่แบบครึ่งๆกลางๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาอย่างที่บอกนะครับ กลุ่มนี้รอวันที่ 5 ก่อนนะครับ ว่าท่านมีข้อมูลหรือได้สิทธิ์อะไรหรือไม่นะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากกระทรวงการคลังชี้แจงมาเองนะครับ ว่าท่านควรจะทำตามนี้นะครับ แล้วตามข่าวเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับ ถ้าวันที่ 5 ท่านไม่ได้รับสิทธิ์จะให้แก้ไขปัญหายังไงนะครับ เอาเป็นว่าถ้าวันที่ 5 ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ท่านก็ควรจะลองลงทะเบียนใหม่นะครับ ว่าจะลงทะเบียนได้หรือไม่นะครับ ถึงเวลานั้นท่านน่าจะลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราชนะขึ้นข้อความว่าดำเนินการไม่สำเร็จทำยังไงดี นี่นะครับ ถ้าใครลงทะเบียนแล้วขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับดำเนินการไม่สำเร็จ ตอบหากขึ้นข้อความแบบนี้อาจจะเกิด error ที่ระบบ แนะนำว่าให้ท่านลองเปลี่ยนเบราว์เซอร์ หรือหากไม่สำเร็จท่านก็ไม่ต้องตกใจหรือรีบลงทะเบียนแต่อย่างใด แนะนำให้ท่านมาลงทะเบียนใหม่เวลาอื่น เพราะระบบเปิดให้ลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ที่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์นี้หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุ เป็นแอปที่เอาไว้ท่องอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีหลายแอปนะครับ เช่น Chrome Firefox Opera Safari อะไรพวกนี้นะครับ แล้วถ้าเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่หายนะครับ ก็ให้รอเวลานะครับ ไปลงเวลาอื่น หรืออาจจะลองเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เปลี่ยนจากเน็ตบ้านเป็นเน็ตมือถืออะไรพวกนี้นะครับ สลับกันไปสลับกันมา เดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ แล้วถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไป ทั้งนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไป ถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ท่านก็รอวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ แล้วก็เช็คสิทธิ์ดูนะครับว่าที่ท่านลงทะเบียนไว้มีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ ท่านจะได้รับเงิน 7,000 หรือไม่ ท่านจะรู้คำตอบในวันที่ 8 นะครับ แต่หมายความว่าท่านต้องลงทะเบียนเร็วๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ท่านไปลงทะเบียนวันที่ 7 แล้วจะมาตรวจสอบวันที่ 8 มันอาจจะไม่ทันนะครับ ระบบ อาจจะประมวลผลไม่ทันก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้ผลไวๆท่านก็ต้องลงทะเบียนไวๆด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นปัญหายอดฮิตสำหรับการลงทะเบียนเราชนะในครั้งนี้นะครับ ลงทะเบียนเราชนะตรงชื่อกลางกรอกยังไง หากท่านไม่มีชื่อกลางมีแค่ชื่อกับนามสกุล ตรงช่องชื่อกลางก็เว้นไว้ได้เลย แต่ห้ามใส่ชื่อเล่นเด็ดขาด หลายท่านเห็นมันว่างนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็ใส่ชื่อเล่นลงไปนะครับ กลัวว่าถ้าเว้นไว้แล้วจะลงทะเบียนไม่ผ่าน ซึ่งจริงๆตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเว้นไว้ท่านจะลงทะเบียนผ่านนะครับ แต่พอท่านใส่ชื่อหรืออะไรลงไปก็แล้วแต่นะครับ จะกลายเป็นลงทะเบียนไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีชื่อกลางท่านก็เว้นไว้นะครับ ประชาชนคนไทยนะครับ มีชื่อกลางน้อยมากนะครับ เป็นร้อยเป็นพันคนจะมีสักหนึ่งคนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นก็เว้นไว้ได้เลยนะครับ ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าท่านมีหรือไม่มีนะครับ ท่านหยิบบัตรประชาชนขึ้นมาดูนะครับ ถ้ามีชื่อกลางมันจะอยู่ในบัตรประชาชนของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วก็จะไม่มีนั่นเองนะครับ ถาม ลงทะเบียนไม่สำเร็จจะทำยังไง ตอบ สามารถลงทะเบียนใหม่ในอีก 2 วันถัดไป หรือหลังจากที่ได้รับ SMS แจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ ก็คือถ้าท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ท่านก็ลงใหม่ได้เลยนะครับ ถ้ามี SMS แจ้งมานะครับ หรือถ้ายังไม่มี SMS แจ้งมาก็คงต้องรอ 2 วันนะครับ ถามหากลงทะเบียนใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องจะทำอย่างไร ตอบ คลังแจ้งมาแล้วนะครับ กรณีนี้นะครับว่าสามารถเข้าไปแก้ไขที่เว็บไซต์ลงทะเบียนได้ทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงทะเบียน แต่คลังแจ้งมาแบบนี้ก็น่าจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครลงอะไรผิดพลาดไว้นะครับ ให้เข้าไปดำเนินการแก้ไขได้ทันทีนะครับ ที่ที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับ เหล่านี้ก็คือปัญหาที่ผมรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมนะครับนำมาอธิบายเป็นข้อๆก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์ในครั้งนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ